ร้องเพลงมาด้วย
สวัสดีค่ะ
นายชิดปากแปร
สวัสดีผู้ชมช่อง
เดินยิ้มแห่ง
น้าตายกกอก
มาแล้ว
ศิษย์พี่ศิษย์น้องเขาทำอะไรกันตรงนี้ ฮะ
สิพี่สิน้อง
ศิษย์พี่ศิษย์น้องซ่องอีหยัง
จองจองอันจองว่าไผมาไผมา
ไม่
อ๋อ
ครับผมอันนี้เงื่อนผู้ใดเนาะ
มาผิดทาง มาผิดทางแล้วล่ะ
ผมมาผิดทางครับ ผมหลงทางมา
มา
บ่ได้
บ่
อ๋อ
ทาแป้งบ่มื้อนี้
ทางลงทางมาแต่สาย
อย่าเขา
บ่ได้ทาแป้งครับ
อย่าเขาไก่เด้อมื้อนี้ อัน คนแปลกหน้า อันย่านโควิด
พวกเจ้าคือบายข่อยฉีดวัคซีนแล้วเด้อ
โอ้ยฉีดเข็ม
เจ้าฉีดไป
ฉีดเจ้าฉีดที่หลังข่อยฉีดเข็มเดียวนึง
อันนี้ฉีดไปวัคซีนน่ะ
สิแล้ว
ฉีดไปหานะครับ
ยัง
นั่นย่างย่างย่างผู้หุ่นครับผู้หุ่นครับผู้นี่
ไร
อ๋อ
แหละครับฉีดไปรับวัคซีน
โอ้ยฉีดแต่ออกใหม่ๆพุ่น
โอ้ฉีดไปออกไม่โอ้ครับผมโอเคครับอันนี้เข้าใกล้เลยครับผม
ฉีดจะออกไหม โอ้ ยายสมควรแล้วคือสลาดตอบเลย
เหลือแต่หน้าเสริมนะครับเพื่อนท่านได้ฉีดครับ
อ้าว
โอ้บ่
สีดน้องสีดน้องนี่ไม่สีดอะไรเลยนะนี่สีดน้องนี่
สิน้องนี่บ่ฉีดหยังแล้ว
อันนั้นแต่ไปไทยล่ะ
บ่สีดหยัง
ไปมุก
ไปยังมุก
ถ้าป้าไปอีหยังบุดิ ไปเอามาหน่อย
เปิดมาหน่อย
ไปเลือกซื้อตะกร้าบ่ไปซื้อ
ไปเลือกซื้อตะกร้าบ่ได้เขาเบิ่งบ่ ไอ้ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ว่าซ่าน
บ่ได้เบิ่ง
<laughs>
บ่เบิ่งซองปืนตัว
นั่น นั่นจังซั่นล่ะบ่เบิ่งส่องผู้อื่นน่ะมาฟ้าว
อยู่ในบ้านเฮ็ดหยังสิ
เป็นยังไงครับยายดาว
บ้านลูก
เป็นยังคือบ่ไปเบิ่งเองครับซอยยังหรอครับ
เฮาก็สิจำไว้เนาะ
ถามดู ถามดูถามดู
อันนั้นอันศิษย์พี่เฮา
สิพี่เออสิพี่
เออเฮาสิตอบจังซี่ละ
แล้วยังสิตอบ แล้วยังสิตอบ
ตอบแบบแน่ๆแน่นี่ล่ะติ
เออตอบแบบแน่นๆจังซี่ล่ะกำปั้นทุบดินแบบจังซี่ล่ะ
กินแล้วบ่ข้าวเที่ยง
กินแล้วครับกินแล้วครับออกมาเล่นท้องหน้ามาหาหม่องนอนเว้น
โอ ยอย่าสุไปถามเราเถอะกินบ่กินก็สร้างตัวใหญ่ล่ะ
เออหาหมองนั่นวิ
พูนเด้อพูนเด้อ มองตาซ่านั่นโอ้ยคนไปนอนรับ
โอ้
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดนำอย่าให้ไปเล่าไปนอน
เลยว่า บ่
เออเปลือง
มันบ่ทันได้แล้วเขาว่าบ่ทันได้นอนบ่
หมองเนาะ
อันแม่ ผมถามเจ้าเนี่ย ลูกเจ้าคือขี้เหนียวแท้
เอ้า
โอ้ยปวดโพ่อีหลี
ห่วยคันขี้จ้อ คันขี้จ้อก็ได้ไปโรงพยาบาลตัวเขาน้ำเกลือ เบิดเจ้าบ่ฮู้จักบ่
อาจารย์ที่เราเลี้ยงขี้ข่อยมาเนี่ย
<laughs> ธรรมดาเด้
เจ้าที่เราเลี้ยงขี้ข่อยมาเนี่ย
เอาเจ้าผ้าเบาก่อนไว้ <laughs> เจ้าผ้าเบาก่อน
ดูพี่เจ้าเลย
เมื่อกี้นี้มีคนหน้าแปลกมานะคะ แล้ว เนี่ยเมื่อเช้านี้จุด
อันเลขนะมา
เมื่อเช้านี้จุดนะคะ นี่ น้าแต่เป็นคนจุด น้าแต่เป็นคนจุดนะคะ เมื่อเช้านี้
จะเบิ่งหนูบ่
โอ้โห วันนี้ดูว่าฝนจะตกไหม โอ้ยฝนเป็นตะตกห่ำอัน
ใช่หาต่อ
เที่ยงหน้าตาซ่านแท้
อันทุกก้อนคือกันเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปดู
ทุกก้อนนี่ก็ต้องให้นะ
ว่า ไปถึงไหนแล้วเรือนหอนาแต่หรือเปล่า
หอไอเฟลบ่
เออเพิ่นสิเฮ็ดหอไอเฟลอยู่บ่
เออตาย
ฮะ
พี่มันเจ็บสองต้นเนาะ
สูงสูงแท้นะ
เฮ็ดหยัง
อันทางพูนยืนเอาไปอยู่บ่ทางพูนน่ะบ่
เออยื่นออกไปอันว่าเอาสามผลคือมันเฮ็ดสอง
สอง
เฮ็ดสองบ่แบบน่ะ
ใช่แบบน่ะมียื่นออกไปข้างละสองแม่
โอ
โอ้โห
้ ข้อยว่าสิคักเลยนี่ขึ้นไปยืนมันสิเย็น
มันบ่แม่นได้ตาย
แต่ว่าเอ็นน่ะเลยสั่น
ยื่นออกมาตัวนี้มัน ยื่นออกมาตัวนี้มันนั่นมันต้องสาม
อันนี้บ่
เออยื่นออกมานี่มันต้องสาม
เอาแบบมากลาง
เออ มันต้องมีอีกต้นหนึง ระบาดอีกต้นหนึงระบาดมันก็ต้องยื่นมาอีกนี่ ยื่นมาอีกนี่สองต้น
หุ่นยายสมควรแสดงละบาดนี่
แบบมัน
แบบมันน่ะบ่
เออ
เบิ่งคักละบ่
เบิ่งคักเนาะ
อ
ตัวนี้มันต้องสองห้อง
๋อ โอ
โอ้สองห้อง้
เออห้องนี้มันต้องจังยื่นออกมา
อันทั้งพุ่นเดี๋ยวสะบ่ได้ยืดออกไปบ่ทั้งนั้น
ยื่นออกไปอยู่
นั่นล่ะเพราะว่าไม่อยู่
บ่ได้ยากสั่งมาใหม่เสานั่น
เออจังหวะ
แต่ว่าเฮาก็บอกสั่งเพราะว่า ตรงนี้ต้องเป็นสามห้องนี่ว่างนี่นะยายสมควรว่า
นั่นแหละนั่น
ต้องเป็นสามห้อง
เบิ่งแบบมัน สิได้ถามสั่งวิ่งไหม เฮ็ดช่างซี่บอก มันจังไหน
แต่ว่าเดี๋ยวน้าต่ายยังไม่ได้ไปดูแบบนี่
นี่อัน แต่ว่าเสามันก็ยังอยู่ได้แม่นเนาะ
ยังอยู่
เออเสามันอยู่ตรง
ยังอยู่ต้นนั้นเลยยังเหลืออยู่ในห้องนั้นนะ
นี่เฮ็ดแต่ต้นสาดกกเขา
แต่ว่าเขายังอันนี้ละมาเขายัง้เรามาก่ออีละมา
โอ
นี่แม่นปูนหมดบ่
บุญหมด
บ่แม่น
อีหยัง
แม่นเขาคิดคนละคิดบอก
บ่ เขาคิดว่าตอบมาทางนี้สองตอบไปทางพุ่นสองเพราะว่าเขาสั่งทอมานั่นเด้
โอ้
เออสั่งทอมาค่ะสั่งค่ะเขาก็
บ่แม่นเด้ สร้างทอน่ะทั้งนี้สามทั้งนี้สามเด้
อ๋อ้
โอ
เออเห็นบ่มันจังเหลืออยู่หั่นสี่อ่ะ
เศษสามสามกับสาม โอ้แม่น
แสดง
อืม จังสี่ก็มันก็สิได้ปรับถามความเข้าใจกันอีก
เออ
แม่น ย่าเว้าให้ความเข้าใจมันยังบ่รู้จักกับสร้าง
เว้ากันเดี๋ยวกับสร้างห่างมาหาเฮ็ดมันก็เฮ็ดจังซี่ซั่นเนาะ
ยัง หรือว่าเพิ่นเฮ็ดไปเพิ่นลืมบ่
คือแบบว่าคือมันอันนั้นบ่คือมันอัน ไอ้ปูนบ่พอบ่ซั่นเนาะ
โอ
พอก็สั่งมาให้ครบแล้วเด้เนาะ
้ เดี๋ยว บ่ยากแม่ กินข้าวเที่ยงสั่งมานี่ถามเลย
บ่ยาก
เออแต่มันก็ต้องจังซั่นล่ะ
เออ นี่นะคะ
แต่ว่ามันก็สูงแล้วเนาะพื้นนี่จะสูงสูงสูง
เรือน โอ้แต่ค่อยว่าดีนะ
สูง
นี่
สูง
ค่อยว่านี่โอ
แต่ว่า
้ เอาเหล็กเฮ็ดเสาต่อทั้งเทิง
เดี๋ยวเฮ็ดบาดนี้เฮ็ดจังเฮ็ดอันปูออกมานี่จักสิ เฮ็ดจังไดจังวะ
เออนั่นเขาเจ้าบ่อยู่พุ่นเลย
ที่เกิดอีหยังขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับศิษย์น้องของข้า
เลย
ใครว่าตาสิรักเอาสองคนแล้ว เจ้ายังมาอยู่เนาะ
ใส่ ใส่กล้องเจ้าสิทธิ์น้อง กล้องสิทธิ์น้องเอามาอย่างนี้ ฮะ
โอ้
ฮะ ผู้ใด
ยโอ้ยดอโอ้ยดอโอ้ยดอ
ผู้ใดมา
อย่าไขวาจา
เอาใส่นี่ อย่าเปิดวาจาก่อนได้รับอนุญาตติโอ้
อย่าเปิดวาจาก่อน
ย
โอ้ย
อย่าเพิ่งเปิดวาจา
พลาดแล้วเขานะเสริมว่าที่อักเอาอยู่ไหมโอ้ตายแล้ว
สิทธิ์น้อง บ่มบ่เพาะ การเรียนมานี่โดนเติบละ สิทธิ์น้องบ่ฟังความสิทธิ์ผีเลย
ชิดน้องอย่า เผยวาจา
อย่าเผยวาจา
ตายแล้ว
ได้
คนละอุตส่าห์สิรักอักเอาไหมพวกเจ้าดิเนาะปวดพ่ออีหลีเนาะ
ปิดวาจา หาย
ให้คอยแน่ให้คอยแน่พอแล้วพวกเจ้าหั่นน่ะ
คอยทา 8นาทีอยู่เมื่อกี้
เจ้าได้จะคลิปแล้ว
ท่านใดได้อยู่
อ่ะเปิดคลิปเจ้าของหน่อยครับ
สวัสดีครับช่องนาเสริมกกอกครับ
โอ้เดี๋ยวเขามาแล้วเขามาแล้วเดี๋ยวคอยเอิ้นอาจารย์เอิ้นอันนี้ก็
เพื่ อสิคุดได้ เออ
ขึ้นมา
นั่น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 
เขามาแล้วไผมาไผมา
นั่นสิทธิ์พี่คอยสิทธิ์พี่คอยไปควักเอาหยัง
เสริม เสริมไหมบักเสริมอยู่บ่
เรื่องดิ
นี่แมน แมนหัวหน้าน่ะเนาะ ไม่ได้ยินซ้ำ
นั่นอย่าอาชีเอิญเอาอันคนงานบ่ได้ยินซ้ำ
เออเราคนงานบ่ได้ยินซ้ำ
ฮือบาดนี่ฮือ
ป้าไปจ้อย
เจ้าสิคิดว่าสัมภาษณ์ศิษย์น้องคอยได้ง่ายๆบ่
คอยเศร้าสัมภาษณ์นะเสริมเจ้าไปเฮ็ดตุลาเจ้าจะไป
สกัดดาวรุ่ง
เอาได้สักข้ามเมื่อกี้เนี่ยท่านได้เว้าอยู่
ว้าย
ว่าใหม่
มาเฝ้าหลายเติมแล้วเมื่อกี้เลยมาได้แล้วหนึ่ง
อัน
ว่าใหม่
นาทีแล้ว
เดี๋ยว
ว่าใหม่ว่าใหม่ว่าใหม่
อัน ศิษย์น้องอัน เขามาถามเจ้าอีหยังบางนึงหันคนแปลกหน้าน่ะ
โอ้ยเพิ่นมาถามว่า เป็นหยังคือมาเฮ็ด YouTube เพิ่นว่า
อ๋อเจ้าตอบชัดเจน
ชัดเจนแหละ
อยากได้เงิน
อ๋ออยากได้เงิน
ก็เห็นผู้ใดก็เฮ็ดผู้ใดก็เฮ็ดก็เลยเฮ็ดนำเขาเบิ่งนะว่ะคือส่งสิได้
อ๋อบ่แม่
เจ้าก็สิแนมตะกล้องเมียเจ้าของหลายแนมกล้องข่อยนะแม่
เงิน แนมอยู่ เอาผู้ใดถามกัน
ข่อยได้จะเป็นคนสัมผัสแม่
เอ้าเจ้าบ่ถามเจ้าบ่ถามเจ้าถามได้ไปแล้วพวกเขาก็แนมกล้องเจ้าแล้วเด้บัดนี้ข่อยถามก็แนมกล้องข่อยตัวเนาะ
ผู้ใดถามคนกันแนม
อืม
อัน
เอาเว้า
เฮ็ดจังไดเฒ่าอันผู้อื่นก็ได้เบิดละได้เบิดละอัน ยังแต่เมียยังบ่ทันได้เงินนี่ YouTube นี่เฮาก็ยังสิเฮ็ดอยู่บ่
เจ้าเฮ็ดให้ได้ก่อนเล่าเด้อสิได้เยาะเย้ย
ต่อยเอาก็ยังบ่ได้อยู่
ครับผมอันนี้เป็นการฝากช่องเอาฝากช่องผ่านช่องคลิปปากแตกก็ได้นะเสริมเอา ฝากช่องฝากช่อง ฝากช่อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใส่ซอกข้อข่อยในเด้อวางเลย
ฝากช่องนาเสริมเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด
subscribe
Subscribe
ใส่ซอกข้อพร้อม
ใส่สข้อพร้อมเด้อครับ
โซโค
สาธุถอน
เออเสร็จละ
สาธุทอนครับ
โอ้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
ซื้อซองยังครับ
ขอจบคลิป
นาเสริมกกอก
โอ้น่าเสริมกกอกนะครับเนาะ
เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ
โอ้ครับ อันนี้
ช่องน้าเสริมกกอกด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
มีคนติดตามหลายไปเลยนะเสริม